วันนี้พี่จะพูดถึงคณะมัณฑนศิลป์ สาขานิเทศศิลป์ คลิปนี้เป็นหลักสูตรประจำปี 2566 โอเค ประจำปีการศึกษา 2566 นิเทศศิลป์ปีนี้เนี่ยเขาจะรับ 45 คน 45 คนด้วยกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าต้องใช้อะไรบ้าง สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาพูดในคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องของ TCAS รอบหนึ่งของมหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นเหมือนกับมนต์ขลัง เป็นเหมือนกับเขาพยายามที่จะคัดเด็กๆ ด้วยเงื่อนไขทางฝีมือเต็มๆเลย ฝีมือทางการวาดฝีมือทางอะไรในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะเขารู้สึกว่าจริงๆ แล้วคอมพิวเตอร์มันสามารถไปพัฒนาต่อยอดได้ แต่ตอนเด็กๆเนี่ยทักษะทางฝีมือหรือ skill เนี่ยมันเป็นทักษะที่จำเป็นมาก เพราะว่าถ้าโตไปแล้วเราจะย้อนกลับมาพัฒนาทักษะทาง skill ซึ่งเป็นพื้นฐานของการออกแบบในเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันน่าจะยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเทรนด์ของมหาลัยศิลปากรเนี่ยยังคงเป็นเทรนด์ที่มีระดับฝีมือหรือ skill ให้ความสำคัญกับพวกนี้อยู่ค่อนข้างเยอะ วันนี้พี่จะพูดถึงคณะมัณฑนศิลป์ สาขานิเทศศิลป์ คลิปนี้เป็นหลักสูตรประจำปี 2566 โอเค ประจำปีการศึกษา 2566 นิเทศศิลป์ปีนี้เนี่ยเขาจะรับ 45 คน 45 คนด้วยกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าต้องใช้อะไรบ้าง เขาต้องการผลงานวาดเส้นคือ drawing นี่แหละ ให้เรา drawing ใส่ในกระดาษ A3 ได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนาะ จัดวางภาพในสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดของกระดาษ โอเค เวลาเราวาดเราก็จะไม่วาดเล็กเกินไป วาดใหญ่เกินไป เราก็ manage เนาะ ส่วนใหญ่กระดาษที่เราใช้ก็จะเป็นกระดาษ คิดว่ากระดาษปอนด์น่าจะดีที่สุดเนาะ ให้เว้นระยะภาพห่างจากขอบกระดาษด้วยประมาณโดยรอบเนี่ยทำกรอบเนี่ยประมาณสัก 1.5 เซนติเมตรห่างจากตีกรอบจากขอบกระดาษนะไม่จำกัดเทคนิค โดยให้ส่งเป็นผลงานจริงเท่านั้น โดยตามโจทย์กำหนดให้โดยเขาจะแบ่งให้มี 4 หัวข้อดังต่อไปนี้เนาะ ตัวแรกเนี่ยเขาจะให้เรา drawing หุ่นนิ่ง หุ่นนิ่งเนี่ยแสดงโครงสร้างภายนอก หลายคนก็คงเคยเห็นเคยอะไรพวกนี้เนาะ มันจะมี drawing portrait แบบคนจริงๆ แต่อันเนี้ยต้องเป็นหุ่นปูนปลาสเตอร์ที่เราเคย drawing กัน คราวนี้ต้องแสดงโครงสร้างภายนอกให้ชัดเจน หรือโครงสร้างภายในให้ชัดเจน ไม่ต้องใช้เฉดหรือแสงเงา คือเขาต้องการเส้นแล้วเขาต้องการ figure ที่ชัดเจนของมันทั้งภายนอกภายในเนาะ ทั้งภายนอกคือ figure นอกกับภายในก็คือเนี่ยองค์ประกอบ detail ของข้างในเนาะ ในภาพก็จะมีภาพประกอบอยู่แล้วเนาะส่วนแผ่นที่2เนี่ยเขาต้องการหุ่นนิ่งที่คราวนี้เขาต้องการให้มีแรงเงาด้วย เราค่อยๆฝน ไอ้ภาพที่แล้วไม่ต้องเนาะ โดยให้แสดงองค์ประกอบของแสงและเงาให้ครบสมบูรณ์ ตัวที่ 3 คือ drawing ภาพ view tilt touch หรือพวก landscape โอเค ภาพ view tilt touch landscape เนี่ยเขาจะเน้นตัวระยะใกล้ กับระยะไกล แล้วก็ความถูกต้องของการเขียน perspective โอเค เราอาจจะหาวิวทิวทัศน์อะไร แล้วมีทางเดินมีอะไรที่มันสามารถแสดงออกให้เขาเห็นว่ามันมีความถูกต้องของ perspective ก็ได้ แต่เราเพียงแต่ว่าเราเน้นไปที่วิวทิวทัศน์จริงๆ เราจะไม่ได้ใส่ตัวสถาปัตยกรรมเข้าไปในงานมากนักเนาะอาจจะเป็นหรือถ้ามันมีแว็บหนึ่งก็ไปเน้นที่ตัววิวทิวทัศน์เป็นหลักละกัน ส่วนอันที่ 4 ก็คือจะเป็น drawing portrait หรือว่าภาพบุคคลทั่วไป อันนี้จะเป็น 4 ใบที่ทางนิเทศศิลป์เนี่ยเขาต้องการเนาะเขามีหมายเหตุมาด้วย หมายเหตุก็คือการสร้างสรรค์ผลงานกำหนดให้วาดจากต้นฉบับจริงใช้เวลาไม่เกิน 4 ชั่วโมง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในมหาวิทยาลัย และจะต้องถ่ายรูปต้นแบบและอธิบายวิธีการสร้างผลงานลงในกระดาษอีกแผ่น โดยให้ผลงาน drawing อยู่หน้าขวา และคำอธิบายอยู่ด้านซ้าย เพราะฉะนั้นเวลาเขาเปิดแฟ้มขึ้นมา ตัว drawing คืองานอยู่ด้านขวา ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเขียนบรรยายว่าโอเค มีที่มาที่ไปยังไง มีความคิดยังไง เราใช้เทคนิคอะไรในการทำงานให้เขาอันนี้เนาะ ซึ่งแต่ละภาพที่เรา drawing เนี่ยจะต้องเขา fix มาแล้วว่า โอเค เราควรจะทำไม่เกิน 4 ชั่วโมงไม่ใช่เราไป drawing เราไปเขียนวิวทิวทัศน์แล้วเราใช้เวลาประมาณ 18 ชั่วโมงภาพ perfect สุดยอดเลย ซึ่งจริงมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขา เขาอาจจะอยากได้ 4 ชั่วโมงแล้วลองดูว่าเวลาที่เขาจำกัดเรื่องเวลาเราสามารถแก้ไขปัญหาหรืออะไรไหม แน่นอนความละเอียดความเนี้ยบของงาน 8 ชั่วโมงกับงาน 4 ชั่วโมง มันจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว และคำถามคืออาจารย์หรือกรรมการเนี่ยเขาสามารถรู้ได้ไหมเขามีในใจแล้ว เขารู้ว่าเวลาวาด 4 ชั่วโมงเนี่ย มันจะได้ภาพรวมยังไง มันจะได้ลายเส้นยังไง มันจะอะไรยังไง โอเค เพราะฉะนั้นเขาคงอยากได้ feeling ตรงเนี้ย โอเค คราวนี้มาดู step ต่อไป step ต่อไปเนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับการออกแบบแล้ว เขาบอกว่าให้ผู้สมัครเนี่ยให้เราเนี่ยเขียนลงในกระดาษ A3 อันนี้เป็นการออกแบบนะ จะแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ โดยจัดวางภาพและสัดส่วนให้เหมาะสมกับขนาดของกระดาษ โดยให้ส่งเป็นผลงานจริงเท่านั้น เพราะศิลปากรเขาชอบผลงานจริง โดยเขาจะแบ่งออกเป็น 7 หัวข้อใหญ่ๆ 7 หัวข้อใหญ่ ๆ ก็คือ พี่จะอธิบายทีละข้อก่อนนะครับ อันแรกเนี่ยเขาต้องการให้เราออกแบบโลโก้จำนวน 3 ชิ้น ประกอบไปด้วยโลโก้หน่วยงานรัฐบาลระดับกระทรวง อันที่2เนาะเป็นโลโก้ระดับจังหวัดหรือชุมชนที่สัมพันธ์กับโจทย์ข้อ 3 โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อ 3 กันอีกทีเนาะโอเค อีกอันนึงก็คือโลโก้ธุรกิจอะไรก็ได้อีก 1 ชิ้น พี่เน้นย้ำนะครับว่าอันแรกคือหน่วยงานของรัฐบาล อันที่ 2 ก็คือระดับจังหวัดและก็ชุมชน และอันที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของธุรกิจ เขาไม่จำกัดเทคนิคในการทำเราจะทำด้วยสีโปสเตอร์ เราจะทำด้วยสี marker สีโคปิกหรืออะไรก็ได้ จัดวาง 1 ชิ้นงานต่อ 1 หน้า พร้อมคำอธิบายแนวความคิดด้วยเราจะทำเป็นอินโฟกราฟิกเพื่อแสดงอธิบายว่าเรามีความคิดเรามี conceptual idea ที่มาที่ไปของกราฟิกในการออกแบบยังไง อย่าลืมว่าโลโก้เนี่ยมันต้องทำจำนวน 3 ชิ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ 3 ใบ ตัวที่2เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการการออกแบบของตัวอักษรที่สื่อสารความหมายของคำที่กำหนดให้ใช้เทคนิคทำมือและวาด และลงสีตามความถนัด ห้ามใช้คอมพิวเตอร์ จัดวางใน 1 ชิ้นต่อ 1 หน้ากระดาษ 1 ชิ้นต่อ 1 หน้ากระดาษ พร้อมคำอธิบายแนวความคิดเขาให้ 3 อัน ก็คือ 1 ชิ้นต่อ 1 หน้ากระดาษ ลงบนกระดาษ A3 คำแรกคือคำว่าเหงา คำที่ 2 ก็คือคำว่ากราฟิก คำที่ 3 ก็คือชื่อจริงของผู้สมัคร ชื่อจริงเท่านั้นนะไม่มีนามสกุล ชื่อจริงของผู้สมัคร คือ feel ของการทำอันเนี้ยคือเขาต้องการให้เราออกแบบให้โลโก้เนี่ยมันมีความหมายของเส้น มีความหมายของสี มีความหมายอะไรต่างๆเนี่ยได้ตามคำที่มันเขียนหรือเปล่า อย่างเช่นคำว่าเหงา คือถ้าเราเขียนคำว่าเหงาแบบเหงาธรรมดาเลยอะก็จะไม่รู้สึก แต่ทำไงก็ได้ให้ งานดีไซน์ของเราอะออกแบบคำว่าเหงา มันดูเหมือนเหงาจริงๆ เราอาจจะใช้ตัวใบไม้ เราจะใช้ปลิว เราอาจจะใช้เศษใบไม้ในช่วงเวลาที่ มันอาจจะเป็นฤดู autumn ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นฤดูแห่งความเหงา เราอาจจะใช้องค์ประกอบนี้เข้ามาใส่ในดีไซน์ในสระเอ ตัวหอหีบนี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งน้องสามารถเล่นได้เลย จะใช้เทคนิคอะไรก็ได้ marker หรือว่าจะเป็นสีโปสเตอร์ก็ได้ แต่ห้ามใช้คอมพิวเตอร์เท่านั้นเอง โอเค มีเหงากราฟิกแล้วก็ชื่อ จริงของเรา โอเค เราอาจจะแสดงว่าเราเป็นคนยังไง เราเป็นคนขี้เล่น เราเป็นคนน่ารัก เราอาจจะใช้ตัวอักษรอุ้มอูมีความโค้ง มีความอะไร ใช้สี ถ้าเราเป็นคนจี๊ดจ๊าดเราจะใช้สีในโทนสีร้อน หรือถ้าเราเป็นคนน่ารักแบบใจเย็นๆ นิ่งๆ เราจะใช้สีในโทน อันนี้ก็แล้วแต่ในการออกแบบตัวอักษรเนาะ โอเค คราวนี้ถึงส่วนที่3เขาให้ออกแบบโปสเตอร์ โปสเตอร์ประชาสัมพันธ์จังหวัดหรือชุมชนอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นว่าเราจะอยู่กรุงเทพแล้วเราจะต้องทำโปสเตอร์สำหรับกรุงเทพเท่านั้นเราจะทำโปสเตอร์ของเชียงใหม่ก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าเราอินกับตรงนั้นแล้วเราทำอะไรได้นะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในหัวข้อเมืองน่าอยู่ ขนาดที่เขาใช้ก็คือ 27 คูณ 38 เซนติเมตร แล้วก็จัดวางในหน้ากระดาษ A3 แนวตั้ง กำหนดให้ใช้เทคนิคทำมือวาด และลงสีตามความถนัดเท่านั้น ยังคงห้ามใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ในตัวโปสเตอร์เนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบต่อไปนี้ 1 ก็คือ headline ภาษาไทย 1 ประโยคที่ถ่ายทอดแนวความคิดของโปสเตอร์ headline ก็คือมันก็คือเอาฟอนต์ดีไซน์เข้าไป ถ้าเราเลือกกรุงเทพ เราก็อาจจะรู้สึกว่ากรุงเทพเป็นเมืองแห่งยุคดิจิตอลเป็นเมืองแห่งอนาคต เราอาจจะใส่ความ Futurism เข้าไปในตัวฟอนต์ก็ได้ 2 ก็คือต้องมีภาพกราฟิก หรือภาพประกอบที่สื่อสารแนวความคิดกราฟิกคือก็เวลาเราทำโปสเตอร์เราจะต้องสร้างกราฟิกภาพโดยรวมก่อน เราจึงจัดองค์ประกอบเข้าในกราฟิกที่เราจัดวางไว้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือข้อมูลที่จำเป็นอื่นๆ เกี่ยวกับจังหวัดชุมชน ผู้สมัครสามารถคิดได้อย่างอิสระให้สอดคล้องและเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของงาน เช่นเราทำกรุงเทพกรุงเทพมันมีสถานที่อะไรที่เป็น iconic ของมันบ้าง ถ้าเป็นแนววัดก็อาจจะเป็นเสาชิงช้า อาจจะเป็นวัดสุทัศน์ อาจจะเป็นอะไรวัดพระแก้วเนาะ บางคนมาอีกสายหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องการตึกมหานคร ตึกอะไรพวกเนี้ยที่เป็น iconic ของกรุงเทพ หรือบางคนจะทำผสมก็ได้ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือโลโก้จังหวัดหรือชุมชนนั้นก็คือเราใส่โลโก้เข้าไปด้วย ก็คือดีไซน์โลโก้ของจังหวัดกรุงเทพมหานคร หรือว่า ยังไงก็แล้วแต่โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดีไซน์เป็นโปสเตอร์ขนาด 27คูณ38เซนติเมตร ใช้สีโปสเตอร์ก็ได้ จะใช้สีไม้ก็ได้ จะใช้สีน้ำก็ได้ หรือว่าจะใช้สี marker ก็ได้ เขาไม่ได้จำกัด แต่ห้ามใช้คอมพิวเตอร์โอเค อันที่ 4 ก็คือเป็นภาพสเก็ตหรือ storyboard ภาพโฆษณาสินค้าหรือบริการจำนวน 1 เรื่อง แล้ว storyboard คืออะไร storyboard ก็คือภาพที่คล้ายๆ ถ้าใครอ่านการ์ตูนเนี่ยจะมีพื้นฐานในการทำความเข้าใจได้ง่าย แต่ละฉาก storyboard ไม่ใช่ motion ในการเคลื่อนที่ แต่ storyboard คือการเล่าเรื่องในช็อตที่เราต้องการทุกๆช็อตต้องมี meaning มีความหมายในการเล่าเรื่อง ไม่น้อยกว่า 12 ภาพเราจะทำ 18 ก็ได้ แต่คราวนี้มันจะต่างจากการ์ตูนตรงที่ตัวมันอ่ะอาจจะต้องมีคำอธิบายด้านล่างเพิ่มเข้ามาหน่อย ว่าภาพนี้เราต้องการสื่ออะไรเพื่อ get เป็นช็อตๆ และคนดูเขาจะจินตนาการออกว่าเป็นโฆษณาอะไรเนาะ ผู้สมัครสามารถดาวน์โหลด template storyboard เขาให้โหลด template ด้วยที่เดี๋ยวพี่ขึ้นให้เนาะโอเค คราวนี้มาดูงานที่ 5 เขาบอกให้ออกแบบอินโฟกราฟิกกำลัง in trend เลย เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยลักษณะของการอธิบาย ลักษณะของความเข้าใจหรืออะไรเนี่ย ปัจจุบันการอธิบายเป็นอินโฟกราฟิกจะเป็นการอธิบายทำให้คนทั่วไปเข้าใจ message ที่เรากำลังจะสื่อสารได้ง่ายและรวดเร็วที่สุดในเรื่องของขั้นตอนในความคิดของเราเนาะเขาให้ทำอินโฟกราฟิกขั้นตอนการทำไข่เจียวทรงเครื่อง โดยที่กำหนด ให้วาดภาพส่วนผสมทั้งหมดในช่องส่วนผสม และแสดงขั้นตอนการปรุงในขั้นตอนการปรุงที่ไม่เกิน 6 ช่อง ใช้เทคนิคอะไรก็ได้ โดยชิ้นงานนั้นเน้นสื่อสารด้วยภาพ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการอธิบายด้วยตัวอักษร คือความเป็นอินโฟกราฟิกเนี่ยมันมีความคล้ายกับการเป็น storyboard แต่มันเหมือนเอา process ต่างๆ เหมือนกับเราเปิดคู่มือ manual อ่ะใช้งานใน manual ในการต่างๆเนี่ยแต่ปัจจุบันอ่ะเขาเปลี่ยน manual แล้วก็มาจัดทำกราฟิก แล้วเขาเรียกใหม่ว่าเป็นอินโฟกราฟิกก็คือการบอก information ด้วยรูปแบบของกราฟิกโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา stick มาเลยว่าไม่เกิน 6 ช่องจริงเราเขียน 6 ช่องก็ได้เนาะ ในเรื่องของมีส่วนผสม อะไรบ้าง แล้วก็เอาส่วนผสมวิ่งเข้ามา แล้วก็เป็นขั้นตอนในการทำบ้าง ใส่น้ำมัน เติมไฟให้ร้อน ใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป โอเค อันนี้คือข้อที่ 5 งานที่ 5 โอเค ประเภทงานที่ 6 ก็คือ ผลงานการออกแบบหรือผลงานศิลปะส่วนบุคคล ที่ผู้สมัครมีความถนัดหรือความสนใจเป็นพิเศษ เช่น เราชอบการถ่ายภาพ เราชอบมากเราก็สามารถเอาการถ่ายภาพ แต่ไม่ใช่ถ่ายมั่วซั่วนะ พยายามถ่ายให้มีคอนเซปต์ เช่นเราชอบ City View ในช่วงเวลากลางคืน เราก็อาจจะ ลองหากล้องอาจจะเป็นกล้องมือถือนี่แหละก็ได้ แล้วเวลาเราถ่ายออกมาเราใช้โปรแกรมอะไรในการทำเราใช้ช่วงเวลาเท่าไหร่ที่เราถ่ายเราใช้มือถือยี่ห้ออะไรอะไรอย่างนี้เนาะก็ได้ หรือการแต่งภาพก็ได้ เราเอาภาพนี้มาที่เราถ่ายด้วยเนี่ยแหละแล้วเอามาแต่งภาพที่ยังไม่แต่งกับภาพที่แต่งแล้ว เราเอามาเล่นดูก็ได้เนาะ หรือการวาดการ์ตูนเราเป็นคนชอบวาดการ์ตูนตั้งแต่เด็ก เราเอาการ์ตูนที่เราเคยวาด เราตัดสคริปต์มาบางหน้าที่มันเป็น meaning เอามาส่งก็ได้ หรือเราเคยทำภาพยนตร์สั้นเล่นกับเพื่อน หรือเราเคยทำปั้น 3D โมเดล 3 มิติ ไม่ว่าจะเป็น 3D Max Maya หรือว่า SketchUp ต่างๆก็ได้ งานแอนิเมชันงานออกแบบ Character Design Character Design นี่คือเราจะเขียนใช้มือเขียนหรือว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ ผู้สมัครสามารถใส่ลิงก์หรือ QR code ของเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียที่เผยแพร่งานของเราเอง บางทีเราอาจจะมีบล็อก เราอาจจะมีเพจที่เราเปิดไว้แล้วเราพยายาม present ของเราเองเป็นงานอดิเรก ซึ่งน้องหลายคนเนี่ย ก็มีงานอดิเรกเป็นออกแบบ character เอาคนนี้มารับจ้างทำเนาะเอาจ้างคนนี้มาเขียนเป็นอวตารการ์ตูนง่ายๆ มาเขียนตัวเขาเป็นอัศวิน มาเขียนตัวอะไรก็มีแล้วเราก็ส่งลิงก์ให้กับอาจารย์ดูก็ได้เนาะแต่ถ้าเราไม่มีเลยอะทำไงก็ไม่ต้องส่งไม่ซีเรียสแต่ถ้ามีก็จะดี ถ้าปัจจุบันไม่มีซึ่งพี่นะพี่เชื่อว่าส่วนใหญ่มี แต่ไม่ได้มีออกเป็นลิงก์ขนาดที่เราไปเปิดเพจเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่จะมีในรูปแบบของการเขียนการ์ตูนอยู่แล้วในรูปแบบของการถ่ายภาพอยู่แล้ว เราก็ส่งโดยที่เราก็ไม่ต้องมานั่งทำลิงก์เพจตัวนี้ก็ได้ เราก็เป็น hobby ของเราได้อีก คราวนี้มาสู่หัวข้อที่ 7 หัวข้อที่ 7 ก็คือ ผลงานการออกแบบสาขาวิชาที่ผู้สมัครสนใจ เป็นอันดับ 2จำนวน 2 ผลงานอย่างเช่น ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบออกแบบ Product Design เราเคยทำงาน Product Design เราจะเคยไปเรียน Product Design มาก่อนหน้าที่เราจะตั้งใจจะมาเข้านิเทศศิลป์นี้ เราจะมีผลงานที่เคยมีอยู่แล้ว เราลองเอางาน Product Design ใส่เข้าไปในหลายงานที่เรารู้สึกว่ามันสวยมันที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาแล้วให้เขาดูเขาบอกว่าวงเล็บคือถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร คราวนี้ผลงานอื่น ๆ ที่สามารถแทรกได้ แต่เราจะไม่นับเป็นผลงานที่เป็นคะแนน portfolio นะ ก็อาจอย่างเช่นเกียรติบัตรอื่น ๆ หรือเคยได้รับรางวัลในการประกวดอะไร ใช้เป็นสำเนาภาพถ่ายตรงนี้ได้ แล้วก็ใส่ทุกชิ้นรวมในผลงาน portfolio เพื่อแทรกเข้าไปได้ เราจะแข่งขันระดับวิชาการอะไร เราก็ใส่แทรกเข้าไปเป็นตัวเสริมภาคผนวกเข้าไปก็ได้โอเค แล้วก็นี่สำหรับวิชานิเทศศิลป์พี่มาอธิบายอย่างนี้คงน่าจะทำให้ใครหลายคนที่อ่านแล้วก็ยังมีคำถามอะไรอยู่ไม่ get เนี่ยก็น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะเตรียมตัวสู้ครับ 18 พฤศจิกา 2565 นี้ส่งให้ทันทุกคนครับ โชคดีครับ